สวัสดีครับ Hroyrang สตูดิโอภูมิใจเสนอสลัดเล่าเล่าข่าววันนี้ต้องมาพูดถึงเรื่องร้านเหล้าที่บางใหญ่มูนบาร์ผับ ได้กลายเป็นข่าวใหญ่ขึ้นมาแล้วอาจจะเป็นโมเดลในการปราบปรามผับในยุคนี้ขึ้นมาก็ได้ เรื่องราวมันลุกลามบานปลายกลายเป็นเรื่องใหญ่จากเรื่องขี้เล็บนิดเดียวเพราะว่าเป็นเรื่องรอยข่วนกับเรื่องการลืมโทรศัพท์มือถือ มันเป็นเล็บข่วนลูกค้าหญิงที่เข้าไปเที่ยวในผับนี้เรื่องของเรื่องก็ลูกค้าทำโทรศัพท์มือถือหายในร้านอยู่2เครื่อง ก็เลยถูกพนักงานเสิร์ฟบอกว่าจะให้หายังไงที่ร้านเหล้าคนเยอะขนาดนี้จะไปถามใครล่ะใครหยิบไปแล้วก็ไม่รู้ก็เลยเกิดการเถียงกันการ์ดของบาร์ก็เลยผลักจนล้มหลังจากนั้นลูกค้าก็เลยเจ็บใจโมโหก็เลยไปโพสต์บอกว่าหน้าตาพนักงานเสิร์ฟที่นี่เหมือนป้าลูซี่ก็ประมาณมนุษย์ดึกดำบรรพ์อะไรพวกนี้นะครับ เท่านั้นแหละป้าลูซี่ก็เลยไปจัดการแม่งเอ้ยไปเป็นแอดมินด้วยเลยก็เอา ภาพของลูกค้าอะไรเนี่ยออกมาแขวนโพสต์ประจานสุดท้ายก็เลยกลายเป็นเรื่องไปกันใหญ่อย่างที่ว่าคนก็เลยถล่มแอดมินเพจมูนบาร์แล้วก็ประจานด้วยเสร็จแล้วเนี่ยเรื่องราวก็เรียกว่าสนุกสนานกันใหญ่แล้วนะครับมีการตอบโต้ทางร้านก็มาออกมาอธิบายบอกว่าโอ้ยลูกค้ารายนี้นะเขาเมาเหล้าแล้วเขาก็โวยวายเอ้าลูกค้าหลายคนก็บอกอ้าวตกลงแล้วเนี่ยลูกค้าคนนี้เป็นคนโวยวายใช่ไหมก็ทำท่าว่าจะไปเข้าข้างกับทางร้านนะสักพักหนึ่งปุ๊บว่ามีคนออกมาแฉเป็นเพจอีกเพจหนึ่งเรียกว่าเป็นเพจแบนร้านเหล้าร้านนี้เลย พอมีการแฉมีเปิดหลักฐานบอกว่าโอ้โห เพจมูนบาร์แล้วก็มูนบาร์นี่นะมีการเอาภาพถ่าย บัตรประชาชนเนี่ยของลูกค้าแต่ละคนเนี่ยเอาไปใช้งานเอาไปทำอย่างอื่นเรียกว่าเอาไปขายให้กับไอ้เว็บพนันอะไรแบบนี้หรือเปล่าใช่เปล่า อ้าวขณะนี้รถทัวร์ก็วกกลับ มาจัดการกับไอ้ทางร้านมูนบาร์เนี่ยเป็นที่เรียบร้อยป้าลูซี่ก็รับกรรมไป หลังจากนั้นเรื่องราวก็ลุกลามบานปลายกลายเป็นโกโก้คั้น เรียกว่าบูมขึ้นมาเลยเหมือนกับว่าหลายคนกำลังรอจองกฐินอยู่ หลังจากการแฉของเพจแบนร้านขึ้นมาปุ๊บหลายคนก็เลยบอกว่าเออใช่ไอ้อย่างเงี้ยเขาก็เคยเป็นอย่างนี้เขาก็เคยเป็นอย่างนี้แล้วก็มีอย่างนี้เอ้าโอ้โหมีเคสอะไรหลายอย่างเนี่ยที่ไม่มีการพูดถึงเนี่ยผุดออกมาเป็นดอกเห็ดตอนนี้คนก็เลยไปแจ้งความกันเยอะเลย ออกมาแฉต่อว่าปี65ร้านเนี่ยเคยถูกฝ่ายปกครองเนี่ยปิดไปแล้ว5วันเพราะว่าดันไปเปิดให้เล่นน้ำสงกรานต์ตอนที่โควิดระบาดอยู่ มีเรื่องปัญหาที่ร้องเรียนจอดรถกินเลนถนนลอกเลนโลโก้ร้านอื่นอีกเปิดร้านเกินเวลาจากกฎหมายกำหนดแถมมีการทะเลาะวิวาทแล้วชอบทำร้ายลูกค้าเป็นประจำทั้งข่มขู่ด้วย มีเรื่องยาด้วยเป็นฟาร์มาซีด้วยเหรอวะเนี่ยแล้วก็มีการจ่ายส่วยตำรวจอีก และที่สำคัญมีการถ่ายหน้าบัตรประชาชนของลูกค้าแค่นั้นไม่พอเอาลูกค้าเนี่ยถือบัตรแล้วให้เห็นหน้าตัวจริงด้วยเหมือนกับว่าเป็นการตรวจสอบเหมือนกับการเปิดบัญชีกับธนาคารแบบนั้นเลย แล้วก็มีคนสงสัยว่าเอาข้อมูลไปขายในกลุ่มสีเทาหรือเปล่า เช่น เอาไปทำบัญชีม้า เอาไปขายวนได้หรือเปล่า หรือเอาไปขายแบบ Exclusive ใบละ 5,000 บาท อันนี้ยังเป็นแค่ข้อหานะ เพราะว่าเป็นข้อสงสัยหลายคนเขาบอกมา ซึ่งก็รวบรวมข้อมูลไปแจ้งความกับตำรวจด้วยนะครับ ที่เด็ดที่สุดก็คือในกลุ่มไลน์หรือ Open Chat ของร้านนี้ ที่ว่ามีการให้สมาชิกมาสั่งอาหารพวกนี้นะครับ เมื่อสมาชิกครบ 500 คนปุ๊บ ก็จะเปลี่ยนชื่อกลุ่มกลายเป็นมากัว888 ไปซะงั้น แล้วก็ให้แอดมินโยนลิงก์ไปที่เว็บพนัน ไอ้มากัว888นี่คงจะลอกมาจากมาเก๊า888 เอ้า เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เพิ่งจะไปยึดรถได้เป็นร้อยคันเลยนะ จริง ยึดรถหรูเนี่ยลัมโบกินี่ปอร์เช่โอ้โหเฟอร์รารี่102 คัน 110 คันประมาณนั้น ทางร้านกลับบอกว่าวิธีการตรวจแบบนี้มันทำให้ไม่มีเรื่องไม่มีปัญหาเป็นตัวตนจริง ไม่มีการปลอมแปลงบัตร ไม่มีการที่ว่าจะมีเด็กอายุไม่ถึงแล้วไปเอาบัตรคนอื่นมาเที่ยว บางคนก็บอกว่าจริงนะ มันได้เห็นหน้าตัวตนจริง ๆ นี่คือยุทธวิธีของร้าน ก็ต้องฟังทางร้านเขาอธิบายก่อน ทางร้านเจ้าของร้านก็ออกมาอธิบายอย่างดีนะตั้งแต่มีการถ่ายรูปบัตรเนี่ยนะ ไม่เกิดปัญหาเลย แล้วทำอย่างนี้มาตั้ง 4 ปีแล้วถ้าเกิดปัญหาอะไรก็สามารถตามจับกุมคนร้ายได้อย่างถูกตัวถูกคน ทางร้านบอกว่าที่ทำเนี่ยไม่ผิดกฎหมายแน่นอน แต่รัฐมนตรีดีคุณประเสริฐจันทรลงทองบอกเอ้ยไม่ได้ไม่ได้ผิดกฎหมาย PDPA ยิ่งเอาข้อมูลส่วนบุคคลไปขายยิ่งมีโทษร้ายแรง เคยมีคนทำแบบนี้ถูกปรับไปถึง 7 ล้านกว่าบาท แถมมีโทษจำคุกด้วยต้องพิจารณาจากความเสียหาย ผู้กำกับสน.บางใหญ่ก็บอกว่า ร้านเหล้าไม่มีสิทธิ์ที่จะมาถ่ายบัตรประชาชนของลูกค้า ซึ่งรัฐมนตรีดีก็บอกว่าให้รีบไปแจ้งความทันที ซึ่งเขาก็รีบไปตรวจในร้านทันทีเลยนะครับ ทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งฝ่ายปกครองพอไปตรวจปุ๊บ ไม่เจออะไรเลย สิ่งผิดกฎหมายไม่มีเลย ซึ่งคนไปตรวจก็คือนายอำเภอหญิงแห่งที่สน.บางใหญ่ นายอำเภอยานิพัฒน์ศรีโคตรนายอำเภอบางใหญ่ พร้อมนายตำรวจแล้วก็สพบางใหญ่แล้วก็ทั้งฝ่ายปกครองด้วยมาครบสูตรเลย ได้รีบนำกำลังเข้าตรวจอย่างทันท่วงทีแล้วก็บอกว่า ไม่พบสิ่งผิดกฎหมายอะไรเลย ก็ไปตรวจติดๆกัน2 วันก็ไหนๆมาตรวจแล้วก็สั่งปิดร้านเหล้าเป็นเวลา5 วัน เพื่อรอทำการตรวจสอบแล้วก็สอบสวน นายอำเภอสั่งปิดส่วนไอ้ทางร้านก็บอกว่าไอ้เพจที่มันมาแฉร้านเนี่ยมันเป็นการกลั่นแกล้งทางร้านเรา ซึ่งเป็นคู่แข่งทางธุรกิจทางเจ้าของร้านบอกว่าอ้าวคุณรู้ตัวแล้วนะ ซึ่งเจ้าหน้าที่ไปตรวจแล้วบอกไม่พบผิดปกติไอ้เพจที่เขาเตรียมพร้อมที่จะแฉเขามีข้อมูลลับเขาบอกเดี๋ยวจ้องจะเล่นงานผับเขาบอกว่าไม่ผิดปกติเหรออย่าให้แฉนะ กูมีหลักฐานนะเว้ยจะเพจอะไรซะล่ะอีซ้อขยี้ข่าวอีซ้อขยี้แหลกไอ้สองซ้อมึงขยี้ซะเละแล้วสองซ้อมันจับมือกันออกมาแฉมีการเอาภาพของ นายพลตำรวจยศพลตำรวจตรีกับของร้านเบ้าหน้าแม่งเบ้าหน้าเดียวกันแถมนามสกุลเดียวกันเขาบอกว่าเป็นพ่อลูกกันนี่ว่า พ่อเป็นรองผู้บัญชาการภาคส่วนลูกเป็นผู้เปิดร้านเหล้าใหญ่โตเปิดเกินเวลาก็ได้เปิดยันตี 4และผู้กำกับเข้าไปตรวจสอบก็บอกว่าไม่พบปาร์ตี้ยาแต่ถ้ากูเปิดหลักฐานรับรองมีคนร้องจากเลยนะคะ เมื่อฟังการชี้แจงจากเจ้าของร้านเขาก็ต้องชี้แจงให้เป็นคุณกับตัวเองมันเป็นที่แน่นอนอยู่แล้วเราลองมาฟังฝั่งทางการบ้างดีกว่าฝ่ายตรงกลางใช่ไหมทางข้าราชการหลังจากที่ไปตรวจแล้วก็เป็นข่าวแล้วเนี่ยข้าราชการทั้งหลายชี้แจงกันยังไงคนนี้เลยผู้กำกับสน.สภ.บางใหญ่นะครับ พันตำรวจเอกรณพัฒน์ทับทิมธงชัย เจ้าของร้านเนี่ยมีพ่อเป็นยศนายพลเนี่ยอาจจะจริงหรือไม่ผมไม่ทราบเดี๋ยว เป็นผู้กำกับ เจ้าของร้านนามสกุลเหมือน ตำรวจยศนายเพนเป็นนายพลเป็นรองผู้บัญชาการภาค ต้องรู้สิจะบอกว่าไม่ทราบแบบนี้ไม่ได้เอา ส่วนตัวไม่รู้จักคือก็ต้องสืบสวนสอบสวนก่อนสิจะได้รู้ข้อมูลว่ามันเชื่อมโยงกันยังไงแหมส่วนคุณกสิดินทรธนาภักธรปลัดอำเภอบางใหญ่ ที่บอกว่าสั่งปิดร้านเป็นเวลา5 วันน่ะทางฝั่งปกครองเนี่ยเขาบอกว่าไม่ได้สั่งแต่ทางร้านขอปิดเองเพื่อปรับปรุงและแก้ไขอะไรวะบอกความจริงไม่ได้หรือว่ามันจะเรียกว่าเสียประวัติร้านเขา แต่เดี๋ยวปลัดอำเภอกับนายอำเภอ ได้คุยไลน์อะไรกันหรือเปล่าถึงพูดไม่ตรงกันเพราะว่านายอำเภอบอกว่าสั่งปิดแบบเด็ดขาดเพื่อตรวจสอบไอ้ทางนี้บอกว่าเขาปิดตัวเองเพื่อตรวจสอบไอ้บ้าร้านค้าอะไรมันจะตรวจสอบตัวเองเจ้าหน้าที่ต้องตรวจสอบมันสิ ใบอนุญาตจำหน่ายสุรายังไม่หมดอายุใบจำหน่าย ใบอนุญาตเปิดสถานบริการไม่เพิ่มให้อยู่แล้วแต่มีการเปิดอนุญาตให้ขายอาหารแต่ว่าไม่เกินเที่ยงคืนแต่บอกว่าเวลาช่วงเทศกาลปีใหม่ก็เลยต้องมีเปิดเกินเวลาออกไปบ้างเล็กๆน้อยๆแม่เป็นเรื่องสิวๆชิวๆซะงั้นทางฝ่ายข้าราชการไทยอธิบายออกมาเรียกว่าเป็นช่องเป็นฉากหรือว่าเป็นการถงแถแถมันรู้สึกเหมือนกับแถซะมากกว่าว่ะ มีการเปิดเผยเรื่องราวแปลกๆลึกๆลับๆนี่ออกมาเยอะแล้วก็จะมีเพิ่มอีก เจ้านี้เขาบอกว่าเขาแบบมีหลักฐานเด็ด อันนี้นะเขาบอกว่าเรื่องบัตรประชาชนเนี่ยแล้วก็มีการถ่ายภาพที่ว่า มัน18บวกใช่ไหมมีออกไปถึงนมอะไรของเขาเนี่ยเขาบอกว่าเขาถูกเหมือนกับว่าถูกล่วงละเมิดร่างกายด้วย ก็คือมันมีลูกค้าสาวๆสวยๆเขาก็แต่งตัวมาโชว์เนื้อหนังกันมันก็ไปแอบถ่ายเพื่อเอามาโปรโมทร้านต่อแบบนี้ใช้ได้หรือวะซึ่งทำไปทำมาเอาขยายความอีกเรื่องนึงร้านมีหลายคนโดนแอบถ่ายนมเหมือนกัน เรื่องอื่นๆเรียกว่ามันก็ตรวจสอบกันไปนะว่ามันละเมิดตรงนั้นตรงนี้ใช่ไหมแต่มีอีกเรื่องนึงอันนี้แหละเด็ดจริงๆเมื่อกี้แค่เกือบจะเด็ดอันนี้เด็ดจริงๆเพราะว่ามันเป็นเรื่องฟาร์มาซีเป็นเรื่องยาเรียกว่าคนในนั้นนะแม่งเอ้ยเหมือนเป็นแพทย์แผนไทยมาจากหมอยาท่าฉลงอะไรก็ไม่รู้มีที่บดยามีขวดน้ำอัดลมไปคอยบดยามียาแบบนั้นแบบนี้โอ้โหแม่งครบทุกอย่าง ที่สำคัญเขาไม่ใช่แค่เล่า เขามีคลิปออกมาเป็นช่องเป็นฉากเลยนะ โอ้โห ครบเครื่องขนาดนี้ รอดไหมเนี่ยเดอะมูนเรียกว่างานนี้มีผู้ใจบุญเอาหลักฐานมามอบให้ถึงที่เจ้าหน้าที่ตำรวจสึกบอกว่าไม่เชื่อหลักฐานนี่อีกแล้วก็ ดีดหูคุณเอนักเที่ยวขาประจำที่ผับนี้เขาบอกว่าที่นี่นะ18อายุต่ำกว่า18มีบ้างแต่ไม่บ่อยแต่ที่สำคัญไอ้คนที่อายุไม่ถึงน่ะมันก็จ่ายเงิน200 300เอา แล้วมึงจะตรวจบัตรทำหอกอะไรวะอายุไม่ถึงแล้วก็จ่ายตังค์คือตรวจบัตรเนี่ยเพื่อรู้ว่าใครอายุไม่ถึงแล้วจ่ายตังค์อย่างนี้เลยใช่ป่ะ ที่สำคัญเนี่ยว่าเขามี pharmacy อยู่ในผับนี้ด้วยใช่ไหมจุดไหนที่จะเป็นจุดที่เรียกว่า กินยาจุดไหนที่จะเป็นจุดที่แบบว่าทำนู่นทำนี่เกี่ยวกับการกินยารักษาพยาบาลอย่างดีเลยนะครับเดอะมูน เท่ากับตอนนี้เรื่องราวมันใหญ่โตอยู่ในโซเชียลเรื่องราวใหญ่โตอยู่ในสื่อต่างๆแล้วก็เพจต่างๆแต่ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยยังไม่ได้แจ้งข้อหาอะไรเลยนะครับเพราะฉะนั้น ทางรัฐมนตรีดีเขาบอกว่ารีบมาแจ้งความกันเลย ถ้าทาง คดีนี้มันแปลกๆนะเพราะว่านามสกุลเหมือนกันกับนายพลเป็นรองผู้บัญชาการภาคแล้ว ศึกไม่บอกด้วยนะว่าใช่ไม่ใช่ผมไม่ทราบผมไม่รู้จักเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแบบนี้มันแปลกๆไหมเพื่อนๆและเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้มันจะจบแบบ happy ending หรือว่าจบแบบว่าประชาชนไม่ต้องรู้อะไรเงียบๆกันไป มาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับและถ้าชอบคลิปแบบนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน Hroyrang สตูดิโอแล้วเราก็มาชมไลฟ์สดกันนะครับทุกวันจันทร์ถึงเสาร์ประมาณ 15 นาฬิกานะครับคิดใหญ่ทำเป็นเหม็นทุกโครงการสลัดเน่า